วันนี้มีสาวสวยมายืนเฝ้า ด้วยนะครับผมมา กล่อมให้ พ่อควานหลับนะครับ มากล่อมมากวยปีให้นะครับ มายืนเฝ้าเป็นเวรยามให้นะครับ วันนี้คงไม่ได้นอนแน่ๆครับ เพราะว่า มีสาวสวยมาเล่นกอกแกกกอกแกกอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่านะครับ ง่วงอยู่นะครับ มาเร็วๆมาเลยมาขบวนมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยเร็ว มาเร็ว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  มามามาเฮ้ย มามา มาเร็วถอย มามาถอย มาเร็ว มา มาเร็ว มา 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 มาเลยเข้า มา มายืนเฝ้านะครับผม ไวเปให้ด้วยคำหมื่นไวเปหน่อยเร็วคำหมื่น ไวเปเร็วไวเปเร็ว ไวเปหน่อยเร็ว เปหน่อยเร็วเร็วไวเป บนสูงบน ไวเปสูงบน บน บนสูง บน ไวเปหน่อยเร็วบนสูง ไวเปเร็วไวเป มานอนพักผ่อนนะครับผมวันนี้ แต่ก่อนจะนอนก็มีสาวสวยมาหาครับ เพราะว่าเราผูกโซ่ยาวนะครับเราผูกโซ่ยาว เราผูกโซ่ยาวแล้วก็เขาก็เดินเล่นเดินหากินมาหาจนมาเจอเรานะครับ เราก็ผูกอยู่ตรงเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ไปมาเขาก็เดินมาหาเราเองครับ ได้ยินเขาถูกกลิ่นเราเขาก็เดินมาหาเองครับ นี่ครับดูโซ่เรา โซ่เราผูกยาวตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ เขาเดินมาหาเองครับ ไอ้สายเปจะขาด ไม่ยอมไปกินที่อื่นนะครับจะกินบริเวณที่ควานอยู่ด้วยนะครับ จะกินแถวๆนี้ครับผมเพราะว่ามี มีควานอยู่ด้วยก็จะมาเล่นด้วยนะครับ แต่เราสิครับจะนอนหลับหรือเปล่านะครับดูเขาครับ ยืนเฝ้ากวานแล้วครับผม อิ่มมากครับทั้งอิ่มทั้งอ้วนทั้งใหญ่เลยนะครับสำหรับสาวคำหมื่นของเรา อ้วนมากแล้วก็ รู้สึกว่า ควานนี้เหมือนช้างขึ้นทุกทีนะครับ ควานก็นอน นอนหลับกินอิ่มทุกมื้อนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองจะเหมือนคำหมื่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับคลิปสบายๆครับนอนเล่นกับ สาวคำหมื่นสาวสวยของเรานะครับ ไม่ ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเป็นเวลาพักผ่อนของ ควานแล้วก็ พังคำหมื่นของเรานะครับเป็นเวลาพักผ่อนนะครับ ก็อีก ประมาณ บ่ายสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเราก็ทำงานนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนเราก็จะใช้เวลา ทำงาน น้อยลงนะครับ เราจะทำใช้เวลาทำงานน้อยลง เพื่อจะไม่ให้ช้างเราเหนื่อย ทั้งช้างทั้งควานก็เหนื่อยแต่ช้างก็คงไม่เหนื่อยหรอกครับเพราะว่าเดิน เดินเดินเดินไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้รับ ไม่ได้รับโดยโดยสารไม่ได้ ให้เด็กนั่งไม่ได้ให้เด็กรอดนะครับไม่ได้โอ้โทษนะครับ ไม่ให้เด็กนั่งแต่ว่าให้เด็กรอด ควานก็ ขายของทีมงานก็ขายของไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ ไม่เหนื่อยครับเพราะว่า เราทำมาแบบนี้มาตลอดนะครับ เช้าตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงเริ่มทำงานนะครับเจ็ดโมงเริ่มทำงานก็ถึงประมาณ สิบนาฬิกาพักแล้วนะครับ พักแล้วก็ สิบเอ็ดเที่ยง บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงเย็นก็ทำงานอีกนะครับเป็นเวลาพักประมาณ เจ็ดชั่วโมง ประมาณห้าชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนี่ครับประมาณนี้ครับ เราก็จะพักเวลาพักก็จะเยอะกว่าเวลาทำงานนะครับ วันนี้มีสาวสวยมายืนเฝ้า ด้วยนะครับผมมา กล่อมให้ พ่อควานหลับนะครับ มากล่อมมากวยปีให้นะครับ มายืนเฝ้าเป็นเวรยามให้นะครับ พ่อจะนอนหลับแล้วให้คำหมื่น มาเป็นเวรยามให้นะครับผมมาเป็น มายืนคุมให้นะครับ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเวลานอนหลับนะครับเผื่อจะไม่ให้มีใครมารบกวนนะครับคำหมื่นนี่จะ มายืนเฝ้าเองครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาแล้วนะครับ ผมไม่มีกล้วยไม่มีอ้อย ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้กะว่าเราจะมาหาเขานะครับ แต่เรามานอนตรงนี้จะเป็นร่มร่มดีหน่อย แต่ว่าก็มีแดดมีอะไรส่องบ้างนะครับ แต่เราผูกโซ่คำหมื่นยาวคำหมื่นก็มา คำหมื่นก็เดินเดินมาหาเราเองนะครับ เดินหาเราเองเราก็เลย ถ่ายคลิป ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้พี่พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ เราไลฟ์สดไปแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ชัดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ในการไม่ชัดเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นถ่ายคลิปนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ผมก็เป็นความสุขของ พี่สาวนะครับนี่ครับ พี่สาวคำหมื่นนะครับ พี่สาวคำหมื่นกับน้องชายนะครับเวลาเราจับแบบนี้นะครับเหมือนเขาจะชอบนะครับ เสียงส่งเสียงความรักมาให้เราด้วยนะครับ รู้สึกได้เลยว่าเขากำลังรักเรานะครับความรักที่อยู่ด้วยกันนะครับ ผมรักและผูกพันนะครับอะไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาอาหารกินแล้วนะครับ ผมก็จะนอนพักผ่อนนะครับ ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจช่องพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ